หลายดอกอยู่นะครับผม นี่ โอ้ ดอกงามอยู่ครับผม นี่อีกนะครับ สามดอกตัวนี้ สามดอก นี่ดอกเดียว เอาละ พอได้แกงอยู่ครับผม ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม สู่ผู้สู่คน มื้อนี้พาขึ้นเขานะครับผม เข้าป่าเลาะหาเห็ดน้ำหมอกน้ำค้างนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูหนาวนะครับเนาะ มันมักมีเห็ดน้ำหมอกนะครับ บ่รู้ว่าสิเกิดบ่นะครับผม จั่งใดก็ลองเลาะเบิ่งนะครับ บัดหามันหมาน หลักๆก็สิแนมหาตามฮ่มเห็ดตะไคร้นะครับ ถ้าเห็ดตะไคร้มันออกนี่ฮ่มหนึ่ง มันออกอยู่โพนนี่แหละ มีบ่ โพนนี่บ่มีนะครับ โอ้ นี่เด้ เกือบย่างกายพี่น้องครับผม นี่โพนที่ผมว่านี่มันอยู่ใต้ใบไม้นี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่เห็ดตะไคร้นะครับเนี่ย นี่เห็ดแบบนี้แหละ หอมนะครับ แห้งๆ บ่ถืกฝนนะครับ แตกเบิดดอกมัน มีดอกเดียวเด้ คือบ่มีหมู่ โอ้ นี่ อันนี้เห็ดหยัง จั่งเห็ดละโงก เห็ดละโงกดิ อู้ เห็ดละโงกออกครับผม นี่นี่นี่ เห็ดละโงกหลงมาได้ใส่บุนี่ แม่นนะครับเนี่ย โงกขาว พ้อเห็ดมันปูครับผม ดอกหนึ่ง สองดอก นี่ โอ้ นี่เห็ดกอแดงนะครับผม หมู่หนึ่ง นี่นี่ กอแดงน้อย นี่ครับผมนี่ ใต้ใบไม้นี่ก็มีนะ เบิ่งดีๆ ดอกน้อยๆครับผม ได้ละ นี่ดอกหนึ่ง นี่อีกนะครับ หลายดอกอยู่ครับผม โอ้ พี้ เกิดมาทางพี้ก็แม่น ดอกจุ่มๆ นะครับ ทางนี้อีกนะครับ โอ้ ทางนี้ ทางนี้เฒ่า ได้อยู่ ดอกหนึ่ง อุ้ย นี่สองดอกนะครับ จุ่มน้อยนั่นครับผม นี่ ดอกแหว่งครับนี่ แมงกินเบิด นี่ครับ เหลือแต่ดอก หอยทากกินนะครับ เนี่ย หอย นี่ หลายดอกอยู่นะครับ นี่ก็แม่นนะครับเนี่ย เห็ดก่อแดง สองดอกนะครับ เกิดบ่หลายหม่องนี่ อีกดอกหนึ่ง เกิดห่างๆกัน โอ้ อันนั้นเหลือแต่ขานะครับ แมงกิน นี่ เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม สองดอก เห็ดมันปูนะครับผม นี่เริ่มเหี่ยวแล้วครับ หลายดอกอยู่นะครับผม แดดเผามันก็เลยเหี่ยว นี่ละ นี่ แกงได้อยู่นะครับ นี่ นี่ครับ เห็ดขมิ้น เห็ดมันปู เห็ดกอแดงครับผม อยู่ทางล่างนี่ เกิดดอกเดียว บ่มีหมู่นะครับผม ดอกเดียว นี่ เห็ดหยังอันนี้ เห็ดหาดนะครับ นี่ เห็ดหาดก็เกิด นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ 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 เห็ดหาดนะครับผม นึ่งกินแซ่บๆครับนี่ ขาวๆนี่เห็ดแป้งนะครับ แม่นบ่ แม่นนะครับ เห็ดน้ำแป้ง เกือบเปื่อยแล้วล่ะ ได้อยู่ครับ สามดอก เห็ดแดงดอกหนึ่งครับผม นี่เด้ หมู่มันดอกหนึ่ง เห็ดมันปูอีกดอกหนึ่งครับผม บ่มีหมู่ครับ ก้อนหินทับ นี่ โอ้ นี่เด้หมู่มันนี่ครับผม เกิดมานี่ครับ หลายดอกอยู่ครับผม นั่นน่ะ พุ้นอีก นี่ โอ้ ดอกงามอยู่ครับผม กำลังออกดอกน้อยๆ แกงแซ่บๆ สามดอกครับ นี่ นี่ครับผม เก็บไปเก็บมาก็สิได้แกงอยู่นะครับ นี่เกิดมานี่อีก ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับ ดอกน้อยๆ หม่องนี้ โอ้ กำลังออกบ่เนี่ยครับนี่ เก็บเอานะครับผม ของดีนะครับเนี่ย เห็ดมันปูนี่ ดอกน้อยๆ เหี่ยวเบิดหมด เหี่ยวครับผม บอก เกิดมานี่อีกนะครับเนี่ย เหี่ยวเบิดครับผม แดดมันฮ้อนนะครับ ช่วงกลางวัน เห็ดกอครับผม เห็ดกอแดง สองดอก สามดอก ดอกงามๆเลยครับเนี่ย โอ้ ดอกนี้เหี่ยวแล้วติ ได้อยู่ครับ จุ่มน้อยมันครับผม บ่ทันได้ใหญ่นะครับ สองจุ่ม อ่ะ ตื่มกันไปครับผม เคยเกิดหลายอยู่นะครับหม่องนี้ แต่ว่าออกสองดอก อ่ะ ไปเรื่อยๆครับผม นี่เห็ดหยังนี่ โอ้ เห็ดหน้าแหล้ครับผม สองดอก แม่นบ่ นี่เป็นเห็ดข่าครับผม เห็ดข่าบ่เอา นี่เห็ดหน้าแหล้ เอาละ สองดอกนะครับ พ้อเห็ดมันปูครับผม นี่ดอกน้อยๆอยู่ครับ ดอกบ่ทันใหญ่ อ่ะ เก็บตื่มกันไปนะครับผม แกงตื่มกัน ดอกนี้ได้บ่เนี่ย ดอกน้อยๆครับผม เห็ดมันปู ใกล้สิฮอดโฮมเห็ดไข่แล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งโฮมเห็ดไข่เนาะครับเนาะ ว่ามันสิมีบ่ เห็ดไข่นี่ลางเทื่อก็บ่ทันเพิ่นนะครับ เพิ่นมาเก็บก่อน อู้ มันอยู่ทางล่างพุ้น บ่มีพอดอก เก็บเบิดแล้วติ บ่ออกครับผม มีโฮมหนึ่งหม่องนี้ หม่องนี้ก็บ่มี โอ้ เพิ่นน่าจะเก็บแล้วครับผม ขึ้นมาสูงๆ บ่ค่อยมีเห็ดครับผม กำลังพ้อเห็ดหน้าแหล้ แตกเบิดดอกมันพุ้นน่ะ แตกบ่ยะเลยครับผม นี่ เบิ่ง <laughs> แตก เห็ดแป้งนะครับ ใต้ขอนนี่ พุ้นอีกดอกหนึ่งนะครับ สองดอก เห็ดน้ำแป้ง ขามันใหญ่ครับผม อันนี้ก็เอาครับ แกงตื่มกันนะครับ นี่อีกดอกหนึ่งนะครับนี่ ดอกน้อยๆ เกือบแนมบ่เห็น นี่เห็ดหน้าแหล้ พู้นนะครับ ทางหน้าพุ้นอีกสองดอก สามดอกมันตัวนี้ สามดอก สี่ดอกครับผม กับดอกน้อย นี่ เห็ดมันปูนะครับผม โอ้ย เหี่ยวเบิดพี่น้องเอ้ย ได้บ่ เอา พอได้อยู่นะครับผม นี่ สามสี่ดอก เกิดบ่ค่อยหลายครับผม หม่องละน้อยนะครับ อีกสองดอกน้อยๆครับผม นี่ ขาใหญ่อยู่นะครับ เกิดมาทางนี้อีกนะครับเนี่ย โอ้โห ดอกใหญ่เลยครับอันนี้ นี่ใต้ขอนนี่ครับ ก็ได้เก็บอยู่นะครับผม ห่างๆกัน โอ้ เบิ่งขา ดู ขาเป็นไงเลย เอาละ มีอีกบ่ อีกยอมหนึ่งครับ สามสี่ดอก ปาดเอาเลยนะครับ นี่ เอาละ พอได้แกงอยู่ครับผมนี่ เดี๋ยวหาต่ออีกจักหน่อยนะครับ เห็ดหน้าแหล้ครับผม นี่ดอกงามๆครับ นี่ดอกเดียว พุ้นดอกนี้ อ่ะ ลงมาฮอดรถแล้วครับผม ขากลับได้เพิ่มอีกน้อยเดียวนะครับ ได้บ่หลาย ผลงานถือว่าบ่เสียเที่ยวครับเนี่ย ได้ขึ้นมากับพอได้แกงอยู่นะครับเนาะ เป็นเห็ดน้ำหมอกน้ำเหมยครับ เพราะว่าฝนบ่ตกมาโดนแล้วนะครับ สำหรับอยู่บ้านผมเชียงรายนะครับผม ขึ้นเขาหลังบ้านมื้อนี้นะครับ ส่วนน้องแพงก็ขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นคนละทางนะครับ แยกกันไปนะครับ ก็ส่วนหลายเป็นเห็ดมันปูนะครับผม เห็ดก่อแดง เห็ดหน้าแหล้มีนะครับ เห็ดหาด เห็ดน้ำแป้งนะครับผม นี่ เอ้า ได้แกงอยู่ครับผม ถือว่าบ่เสียเที่ยวนะครับผม พอได้แกงอยู่นะครับ เห็ดรวมนะครับผม มื้อนี้แกงก็คือสิแซ่บอยู่นะครับ เห็ดในช่วงต้นฤดูหนาวนะครับ ปลายเดือนตุลาครับ พอได้เก็บอยู่นะครับผม เป็นเห็ดน้ำหมอกน้ำเหมยนะครับ มันมีน้ำหมอกน้ำค้างในตอนเช้าเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดให้ดินเปียก มีความชื้นนะครับผม ส่วนฝนนั้นบ่ตกโดนแล้วนะครับ นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ได้แกงหนึ่งนะครับ ส่วนน้องแพงก็แยกกันขึ้นอีกคนละทางนะครับเนาะ ก็ไปเบิ่งได้ในช่องฮักบ้านนานะครับ ส่วนผมก็ได้เพียงเท่านี้แหละนะครับ พอได้อยู่พอได้กินนะครับ ได้แกงหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ทุกการติดการตามครับ ถ้ามันออกอีกก็อาจจะได้มาเก็บอยู่นะครับผม ก็รอเบิ่งก่อนนะครับ ช่วงนี้มันออกบ่หลาย ผมก็ไปหาอยู่หากินทางอื่นนะครับ ส่วนมากก็สิไปใส่เบ็ดนะครับ ช่วงนี้ไปหากบเนาะครับเนาะ ต่อไปหน้าเกี่ยวข้าวนี่ก็อาจจะได้ไปดักหนูนะครับ อ่ะ หาอยู่หากินตามฤดูพี่น้องครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ทุกการติดการตามครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อ่ะ ได้แกงใหญ่เติบนะครับผม แกงฮ้อนๆ แซ่บอยู่นะครับ